สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำบุญไหว้พระกันที่วัดชินวรารามวรวิหารอำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี วัดชินวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิด วรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ในหมู่บ้านบางขยงตำบลบางขยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ประวัติของวัดชินวรารามวรวิหารนะครับ เดิมมีชื่อว่าวัดมะขามใต้ สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2358 ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาพระเจ้า วรวงศ์เธอกรมหลวง ชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ที่ 11 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2465 ตรงกับรัชกาลที่ 6 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรวม 16 ปี และเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ทรงปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว วัด ชินนี้ตั้งอยู่ริมฝั่ง ตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านทิศใต้ของตัวเมือง ตามทางไปสะพานนนทบุรีหรือสะพานนนชวี ก่อนถึงสะพาน1 กิโลเมตร วัดชินวรารามเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัด ปทุมธานีตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดิมชื่อว่าวัดมะขามใต้เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ หรือประมาณพุทธศักราช 2358 มีทำเลใกล้กับวัดร้างอีก2แห่งคือวัดในและวัดคลองควาย ได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวง ชินวรสิริวัฒนา สมเด็จพระสังฆราชเจ้า เป็นอดีตเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม หรือในรัชกาลสมัยรัชกาลที่ 7 ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับทศชาติชาดกที่งดงาม นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูป พระชินวรหรือหลวงพ่อทองคำ พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยที่อัญเชิญมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระวิหารของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าตำแหน่ง มีพระตำหนักชินวรสิริวัฒน์ซึ่งเป็นที่ประทับของ พระเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ตำหนักเจ้าแม่กวนอิมริมแม่น้ำเจ้าพระยา ศาลาการประเรียนหอระฆังศาลาท่าน้ำ มณฑปใหม่ที่สร้างขึ้นจากโครงสร้างเดิมพร้อมรอยพระพุทธจำลองให้สักการะนะครับ ประวัติพระสมเด็จพระสังฆราชไทยองค์ที่ 11 ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ท่านประสูติการ นะครับ มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าภุชงค์ เป็นพระราชวงศ์ใน ราชสกุลชมพูนุช เป็นพระโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมขุนเจริญผล ภูลสวัสดิ์ กับ หม่อมปุ๋ย ประสูติเมื่อพุทธศักราช 2402 ที่วังหน้าวัดราชบพิตร มุมถนนวัดราชบพิตรติดกับถนนเฟื่องนคร ตรงกับรัชกาลที่ 4 คือสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำรงสมณศักดิ์สมเด็จ พระสังฆราชไทยเป็นพระองค์ที่ 11 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2465 ตรงกับรัชกาลที่ 6 สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รวม 16 ปี และ เป็นเจ้าอาวาสวัด ราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารมาก่อน การศึกษาของพระองค์ท่านเป็น เมื่อเป็นฆราวาส เมื่อทรงพระเยาว์ได้ศึกษา อักขระสอนไทยในสำนัก วัด จอมมันดาสำริดผู้เป็นย่า เมื่อเข้าพิธี เกศากันแล้วพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียน ที่ประเทศสิงคโปร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2414 เป็นเวลา 9 เดือน พระองค์ท่านจึงเสด็จกลับพระนครต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ตั้งโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเจ้านายชั้นสูงขึ้นไป ก็ทรงเข้าศึกษาต่อเรียนอยู่ที่นี่โดยไม่กลับไปเรียนที่สิงคโปร์อีกเลย นอกจากนั้นยังศึกษาอักษรขอมจากพญาศรีสุนทรโวหารน้อย อาจารย์ยังกูล จนผนวดในปีพุทธศักราช 2416 ทรงผนวดเมื่อปี 2416 เมื่อพระชนมายุได้ 14 พรรษา ทรงผนวดเป็นสามเณรณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยพระองค์เจ้าลงเธอกรมหมื่นบวรรังสีสุริยพันธ์ เป็นพระอุปัชฌาย์หม่อมเจ้าพระอรุณนิภาคณากรเป็นกรรมวาจาจารย์ ผนวดแล้วประทับอยู่ณวัดราชมงคลบพิตรสถิตมหาสีมาราม เมื่ออายุครบรอบในการอุปสมบทในปีพุทธศักราช 2422 ได้โปรดให้อุปสมบทที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีสมเด็จพระวรรณรัตน์ทัพ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระศาสนโสพล ที่พระธรรมวโรดมสา วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หม่อมเจ้าพระอรุณนิพานุคุณากรเป็นพระ บรรพชาจารย์ได้ฉายนามว่าสิริวุฒโธโน สิริ วุฒโธโน ผนวดแล้วกลับมาประดิษฐ์ มาประทับที่วัดราชบพิตรเหมือนเดิม การศึกษาขณะเป็นบรรพชิตนั้นได้ขณะเป็นสามเณรได้ศึกษาภาษาบาลีกับพระครูบรรทธรรมสโมทานสด ภาษาไทย กับ พระโอวาทวรกิจแก่น และภาษาสันสกฤตกับพราหมณ์ เมื่อผนวดเป็นพระภิกษุแล้วได้ศึกษาพระปริยธรรมกับสมเด็จพระสังฆราชสา ขณะทรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมวโรดม ทรงสอบเข้าเปรียญ2ครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2425 ได้เปรียญธรรม4ประโยคนะครับ ต่อมา 2430 ทรงเข้าไปเพิ่มเติมอีก1ประโยครวมเป็นปริยธรรม5ประโยค การสิ้นพระชนม์พระองค์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวง ชินวรสิริวัล สมเด็จพระสังฆราชเจ้าประชวรด้วยโรคเส้นพระโลหิตในกระเพาะและ พระบังคนเบาพิการทำให้บังคนเบาเป็นโลหิต สิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช 2480 รวมสิริพระชนมายุได้ 77 พรรษา ดำรงสมณศักดิ์เพศได้ 59 พรรษา ได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อพุทธศักราช 2481 ณ วัดเทพศิรินทร์ พระอุโบสถของท่าน มีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับทศชาติชาดกนะครับ พร้อมคำบรรยายเป็นโครงสีสุภาพ ภายในประดิษฐ์พระพุทธชินวร หลวงพ่อทองคำในสมัยเป็นรูปสมัยสุโขทัยอัญเชิญมาจากพระนครศรีอยุธยา พระวิหารของท่านสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2460 พระตำหนักชินวรสิริวัฒน์สร้างเพื่อ 2475 นะครับตำหนักเจ้าแม่กวนอิมริมน้ำศาลาการเรียนหอระฆังศาลาท่าน้ำมณฑปใหม่ที่สร้างขึ้นจากโครงสร้างเดิมและพร้อมรอยพระพุทธบาทจำลองสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 472 เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็คือพระมงคลวโรปการหรือหลวงพ่อชำนาญอุตตมะ ปัญโยเจ้าวาดวัดชินวรารามวรวิหารพระรามหลวงนะครับ โดยท่านได้รับบัญชามาจากพระสังฆราชให้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดชินวรารามวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดปทุมธานีนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปดูจุดไฮไลท์ของวัดก็คือ ไปไหว้พระพุทธชินวรหรือหลวงพ่อทองคำภายในพระประธานพระอุโบสถ ซึ่งพระภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังทศชาติชาดกพร้อมคำอธิบายเป็นโครงสีสุภาพ นะครับ เป็นพระพุทธรูปทองคำนี้พระพุทธรูปหลวงพ่อทองคำนี้เป็นพระรูปสมัยสุโขทัยที่อัญเชิญมาจากพระนครศรีอยุธยานะครับและรูปหล่อของพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 11 จิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องมารผจญหน้าบันประตูตามแนวกำแพง แก้วล้อมล้อม พระอุโบสถวัดชินนั้นประดับด้วยตาพระนามย่อช ชส พระตำหนักชินวรสิริวัฒน์หรือพระมณฑปใหม่ที่สร้างขึ้นจากโครงเขาเดิม พร้อมรอยพระพุทธจำลองตำหนักเจ้าแม่กวนอิมริมแม่น้ำศาลาท่าน้ำและวังมัจฉา การเดินทางมาที่วัดชิน นะครับ มาจากที่ว่าการอำเภอเมืองปทุมธานี มุ่งหน้าสู่สี่แยกปทุม วิไลเลี้ยวซ้ายไปตาม ทางหลวงหมายเลข 307 ระยะทาง 7 กิโลเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 345 ระยะทาง 1.5 กิโลเมตร เบี่ยงซ้ายเข้าถนนคู่ขนานก่อนถึงสะพานนนทบุรีบางบัวทองระยะทาง 500 เมตร พบซอยวัดชินวรารามวรวิหารอยู่ด้านซ้ายมือ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16:30 น.นะครับ สวัสดีครับ